สวัสดีชาว Farming Simulator ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าป๊อป 3D นะฮะนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับผมมาชมนะ Ford นะครับผม610คันนี้นี่เองนะครับผมนะฮะมาในโทนสี ของมิ้นท์นะครับผมนะฮะเขียวมิ้นท์นั่นเองนะนี่นะก็ ยังอยู่กับ map ของมะตูมนะภูริเดชนะครับผมนะฮะ map ไทยนั่นเองนะ นี่เลยนะครับผมนี่ไฮไลท์เด็ดของวันนี้ก็คือนะผม ด้านหลังนี้เลยมาดูนี่เลยนะท่านผู้ชมนะผมนะผานสีรุ้งนั่นเองนะครับผมนะฮะ นี่ก็เป็นงานลูกค้าสั่งทำนะครับผมนะฮะ ผานใบจักรสีรุ้งนะครับผมนะป๊อปก็ ไม่เคยเห็นนะเป็นยังไงวะ ก็เลยทำนะฮะรับทำดูปรากฏว่าเป็นงี้นี่เองนะทุกคนนะ <laughs> นะครับผมนี่มีผาน6นะทุกคนนะเป็นใบจักรนะ คือเอาไว้สับพวก หญ้าที่มันรกๆนะทุกคนนะฮะนี่เลยนะ ตรงใบจักรนี่จะเป็นเหมือนคมๆกันนะทุกคนนะไว้สับเลยนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็นะครับผมตัวนี้ก็มีถ่วงล้อนะฮะ เป็นสีแดงเลยทุกคนนะฮะเอาไว้ว่า เพิ่มน้ำหนักให้กับ ตัวรถนั่นเองนะฮะจะได้ว่า ไม่ลอยนะเวลาที่เจอดินแข็งๆนะ <laughs> จะได้กดลงลึกๆนั่นเองทุกคนนะนี่นะผมนะฮะ ดี ก็ ไปทำสีใหม่นะตัวนี้นะฮะเป็นสี มิ้นเขียวมิ้นนั่นเองนะ ทำยกคันเลยทุกคนนะรวมทั้ง ใบ ผ่านหน้าด้วยทุกคนนี่นะครับผม แล้วก็ยังเป็นหน้ากากของ Transformer นะวัยรุ่นสร้างตัว <laughs> สวยงามนะฮะใครที่ชื่นชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ ก็ก่อน เดี๋ยวเราไปรับงานไถนาเลยทุกคนนะครับผมนี่นะเดี๋ยวขึ้นรถไปเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราลอง เขี่ยดินข้างหน้าก่อนนะฮะก่อนที่จะไปไถนะทดสอบก่อน ทดสอบความแรงก่อนนะ <laughs> นี่ สวยงามนะฮะใครสนใจสั่งทำได้นะผ่านหน้าไอ้ผานสีรุ้งนะฮะ สอบความแรงตัวรถก่อนนี่ นะ <laughs> แรงจัดแรงจัดทุกคน ลงผานด้วยเป็นไงทุกคนนี่โอ้โห ลงผานนี่ ดินหายเป็น หย่อมๆเลย <laughs> โหดมากนะ โอ้โหโหดจริงๆเลย โอ้โห เสียงโหดๆเลยนะ ยังโหดยังโหดนี่ โอเคครับผมนะฮะเรามา ทดสอบผ่านหน้าประมาณนี้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปลงไถกันเลยนะฮะ นี่เราไปสับ ข้าวลีบนะทุกคนนะฮะ ที่ว่าไม่มีเม็ดแล้วนะฮะเดี๋ยวลองเอาผานนี้ไปสับดู <laughs> ใครที่สนใจนะสั่งทำได้นะครับผมนะ นี่อยากได้สีแบบไหนเนี่ยผมจัดได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเราลองทดสอบผานดูแล้วกันนะ นี่โว้สับโดดสับโดด สับละเอียดจริงหรือเปล่าทุกคน นี่ ไม่เหลือซากไม่เหลือซาก นี่ครับผมโอ้โห แจมแจม เหยียบช้านี่ไม่มีเสียงเครื่องเลย <laughs> สับละเอียดสับละเอียดทุกคนนี่นะฮะเฮ้ย ถอนรากถอนโคนเลยฮะ วนไปเลยครับผม นี่ ชิบชิบชิบควงควง <laughs> ใครที่สนใจหมดนะครับผมนะฮะติดต่อที่ด้านล่างเพจได้เลยนะครับผมนะฮะแล้วก็ใครที่อยากสั่งทำนะฮะ ส่งแบบมาคุยราคากันได้เลยนะครับผมนะฮะ ใครอยากได้หมดที่ไม่ซ้ำใครนะฮะ ก็อยากเก็บไว้เล่นคนเดียวนะฮะก็ สั่งทำได้เลยนะฮะ รับรองนะฮะไม่ซ้ำใครแน่นอนนะแล้วก็ไม่หลุดนะเพราะว่า ผมจะให้แค่เจ้าของนะครับผม นอกจากเจ้าของเอาไปทำหลุดเองนะ <laughs> อันนี้ช่วยไม่ได้นะฮะ แล้วก็ ใครที่ ซื้อแล้วก็อยากแปลงเป็น20ลงนะครับผมก็ รับแปลงนะฮะทีมงานรับแปลงนะรับประกันได้เลยนะครับผม ไม่มีทางหลุดนะครับผม นอกจากเจ้าของจะปล่อยเองนะฮะ <laughs> รับประกันได้ 100% เลยฮะ เนี่ย ไถดีจริงเลยนะฮะผานใบจักรสีรุ้งนะทุกคน <laughs> นี่บอกตรงเลยฮะผมเกิดมาไม่เคยเห็นนะฮะไม่รู้ว่าก็ทำเล่นหรือว่า แบบจริงมันมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ สับดีไหมสับดีไหม <laughs> นี่ครับ มุมมองด้านหลังนะ ถอยถอยถอย <laughs> มันจะมองด้านหลังทุกคน <laughs> ไม่มองด้านหน้าเอียงเลยเทเลเลยทุกคนนะ โอเคครับผมสำหรับที่นี้ก็มาทดสอบให้ดูประมาณนี้นะครับใครที่สนใจก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับผมนะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ